ค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ชมการถ่ายทอดกฐินพระราชทานที่วัดพระธาตุดอยสุเทพนะคะ มานุเลสิลกา โนพระพุทธิบาทพุทธยานิ บรมจักรี ราสยามิ รายสยิ ศิระพระบริบาล สบายดีนะคะ ค่ะ ก็ลำดับต่อไปก็คงจะ เป็นการถวาย กฐินพระราชทานนะคะ ตัวแทนนะคะก็จะเป็นการถวายพระ กฐิน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ผ้ากฐินทานนี้ของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินธรมหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพล ราชวรางกูล กิตติสิริสมบูรณ อดุลยเดช สยามินทราธิเบศรราชวโรดม บรมนาถบพิตร พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ กอบด้วยพระราชศรัทธา ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ข้าพเจ้านายมนัสทวีหมื่นล้าน น้อมนำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ ซึ่งจำพรรษากาลถ้วนไตรมาส ในอาวาสวิหารนี้ ขอพระสงฆ์จงรับผ้ากฐินทานนี้ กระทำกฐินัตถารกิจ ตามพระบรมพุทธานุญาตนั้นเทอญ
ผ้ากฐินทานนี้ ของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพลราชวรางกูล กิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดช สยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตร พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ กอบด้วยพระราชศรัทธา ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานให้ นายมนัสทวีหมื่นล้าน น้อมนำมาถวายแก่พระภิกษุสงฆ์ ผู้จำพรรษาการท่วนไตรมาสในอาวาสวิหารนี้ ก็แลผ้าพระกฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ แล้วตกลงในท่ามกลางสงฆ์จะได้จำเพาะเจาะจงแก่พระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หามิได้ โดยมีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่าให้พระสงฆ์ทั้งปวงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่พระภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อกระทำกฐินธารกิจตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำพระอรรถกถาจารย์ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายสังวรรณนาไว้ว่า พระภิกษุรูปใดกอบด้วยศีลสุตาธิคุณ มีสติปัญญาสามารถรู้ธรรม8ประการมีบุพกิจเป็นต้น พระภิกษุรูปนั้นจึงสมควรรับผ้าพระกฐินทานนี้ได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงเห็นสมควรแก่พระภิกษุรูปใด จงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่พระภิกษุรูปนั้นเทอญ
ผ้ากฐินทานนี้ ข้าพเจ้าเห็นพิจารณาสมควรแก่ พระครูวิเทศกัลยาณธรรม เจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสุเทพ USA เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถ เพื่อจะกระทำกฐินทานกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควรจงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซ จงให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้นพร้อมกันเทอญ
สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สุนาตุเมพันเตสังโฆ อิทังสังคัสสะกะตินาทุสังอุปนัง ยะทิสังคัสสะปัตตะกลัง สังโฆ อิมังกตินาทุสังอายสมโตกัลยาณธรรมัสสะทะทายะ กตินังอัตถริตุงเอสายันติ สุนาตุเมพันเตสังโฆ อิทังสังคัสสะกตินาทุสังอุปนัง สังโฆ อิมังกตินาทุสังอายสมโตกัลยาณธรรมัสสะเทติกตินังอัตถริตุง ยัสสายสมโตขมติ อิมัสสะกตินาทุสสะอายสมโตกัลยาณธรรมัสสะทานังกตินังอัตถริตุง โสตุนะหัสสะยัสสะนะขมติโสภาสยะ ทินังอิทังสังเคนะ กตินาทุสังอายสมโตกัลยาณธรรมัสสะกตินังอัตถริตุงขมติสังคัสสะตัสมาตุนหิ เอวเมตังภารยามิ
ค่ะขณะนี้ หลวงพ่อเจ้าอาวาสก็จะได้พิจารณา บังสุกุลแล้วก็จะได้เข้าไปเปลี่ยน ผ้ากฐิน
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังสังฆติงปัจจุทรามิ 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 อิมังสินธุกัปปัง กะโรมิ อิมังสินธุกัปปัง กะโรมิ อิมังสินธุกัปปังกะโรมิ อิมังสังฆติง อธิฐามิ อิมังสังฆติง อธิฐามิ อิมังสังฆติง อธิฐามิ
เดี๋ยวสักครู่นะคะหลวงพ่อก็จะเข้าไปเปลี่ยนผ้า ข้างบน